สวัสดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วเลยไปเลย แชนแนล เด้อจ้า มื้อนี้นางกับมีเมนู นี่จ้า เป็นต้มข้าว เอ่อ บางบางคนเขาเอิ้นข้าวเปียก บางแต่นางเอิ้นก๋วยจั๊บยวนจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อจ้า มากินก๋วยจั๊บยวนเฮ็ดเองเด้อจ้านางต้มเองหม้อบักใหญ่เลย ก๋วยจั๊บยวน นี่จ้ะเส้นก๋วยจั๊บยวน ใส่ ใส่หมูเด้งแล้วก็ใส่ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นหมู แล้วก็ใส่เลือดหมู ใส่หมูสับจ้า หมูสับก็มี แล้วก็ใส่หัวไชเท้า มาจ้ามากินน้ำนาง ข้าวเปียกเพื่อนเอิ้นข้าวเปียกติ แต่ว่านางเอิ้นก๋วยจั๊บยวนเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอิ้นน่ะเนาะ เอิ้นได้เบิดซุอย่าง มาจ้ะ อืม แซ่บ เผ็ดพริกแห้งพริกป่นเอง นางเติมมาแล้วจ้ะ เติมมาจาก ที่เติมในครัวแล้ว มาจ้ะ หอมแล้ว อืม เส้นเหนียวนุ่ม อืม ต้มหม้อใหญ่แล้วจ้ะ เป็นน้ำซุปไว้ เส้นเหนียวนุ่มมากเลย ใส่ลูกชิ้น ใส่ผักกวางตุ้งจ้ะ ห่อนท้องดี อืม สามยักษ์เลยจ้ะสวยไง กลมกล่อม แซ่บ ใส่หัวไชเท้า ตะเกียบกับมือดีให้ ใส่แต่มือ อืมห่อนท้อง ใส่เลือดหมูน้ำจ้ะ แซ่บ เหนียวนุ่มจ้ะเส้น เส้นก๋วยจั๊บยวน ใส่หัวไชเท้าน้ำจ้ะ ดีใส่ตานางซะเนาะ ดูดไหลาย ผู้ใดมีโค้งซี่โครงหมูกะใส่ได้จ้ะกะแซ่บใส่กระดูกหมู แต่น้ำไม่ได้ใส่มัน อืม ถ้วยบักใหญ่ สิ้นหมูจ้ะ ไม่ได้ตำส้มตำมาสองมื้อแล้วนะอยากอยู่ สิตำอยู่อยาก บ่กล้าดูดแห้งยานมันเส้นมัน กระเด็นเข้าตา หิวข้าวจ้ะเป็นข้าวเช้าอีกแล้ว ข้าวเช้ากับเที่ยงครึ่งกว่า เลือดหมู เอาเลือดหมูเลยจ้ะมันจังแซ่บเลือดไก่นะมันบ่แซ่บนะว่ะ เลือดไก่มันบ่เนียนหรอกอะมันจะสิขาวกว่า มักไผ่มักมันเนาะ นางผัดมักเลือดหมู อืมจะเบิดแล้ว ถนัดใส่มือ ตะเกียบว่าถนัดปานใดมันมืน อยากกินส้มตำอยู่จ้ะ กินแบบนี้กับบ่แล้วดอก ต้องหากินแล้วเผ็ดเผ็ดแซ่บๆกินคือเก่า ถ้วยบักใหญ่กินเบิด ถ้วยใหญ่อยู่ เผ็ดอยู่ เสียงนกบ้านนางหลายหลาย นี่ได้เสียงนก มันเป็นป่าจ้ะรอบๆบ้านก็ป่าหลาย เป็นบ้านสวน อืม กินเบิร์ดเลย คำสุดท้าย หมดแล้วจ้ะ อืมถ้วยบอกไง เต็มถ้วย โอ้ย หิวแห้งจ้ะ ไปขายของมา แล้วก็ นี่ละมาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละจ้ะ มาเฮ็ดน้ำซุปมัน เฮ็ดน้ำซุปแล้วก็กว่าสิมาลวกเส้นเฮ็ดน้ำซุปลวกเส้นแล้วก็ มาเจียวกระเทียมเจียวหอม หลายอย่างคนเดียว ซ่าหิวข้าวก็หิว เอาละจ้าอิ่มแล้วเบิดถ้วยแล้ว ถ้วยบักไง <laughs> กินคักกินเนี่ย เออ จ้า คลิปนี้กะฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้นางเลยเด้อจ้า ฝากช่องเลยไปเลย แชนแนล เด้อเด้อจ้า จ้ากะ ลาพี่ลาน้องกันเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า <laughs>